น่าอร่อยมากเลยจ้า อันนี้นะคะ ไข่กับพริกใหญ่ของเรานะคะ มาผัดด้วยกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะจ๊ะ เราจะเอาแบบง่ายๆเลยนะคะ ไม่อร่อยได้ยังไงเนาะ นะคะ ข้าวสวยของเรานะจ๊ะ โอเค นี่เรียบร้อยละ เดี๋ยว โอเค นี่เลยค่ะ ผัดกับข้าวของเรา Think enough or you want all? For everybody? Maybe not enough. I don't know. Hi. Ooh. Okay, move on. อันนี้นะ black sauce นะจ๊ะ ซีอิ๊วดำนะคะ
Yes.
อันนี้ซีอิ๊วขาวนะคะ
Mommy, what is that?
Fried rice.
Fried rice?
Yes.
No, for what?
<laughs> What? What you say?
No.
Tos, ok, tos, muab phoj xais kuv muab ua mix. เสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัด ข้าวผัดของเรานะคะ เห็นไหมคะ หน้าตาน่ากินมาก ไม่ต้องใส่อะไรเยอะแยะเลยนะ ยิ่งยากจนอยู่ ตอนนี้ยากจนมากๆนะ ไม่มีตังค์เลยเนี่ยนะ มีแต่ไข่นะคะ แล้วก็พริกนะ พริกหยวกนะ บ้านเราก็น่าจะเป็นพริกหยวกนะ พริกตัวใหญ่ๆนะคะ ก็แบบนี้เลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาวนะจ๊ะ แค่นี้แหละนะคะ ง่ายๆ นะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะว่าเด็กจะกินหรือเปล่านะ เรามาช่วยลุ้นด้วยนะว่าเด็กจะกินหมดหรือเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันจ้า ลองดูนะคะ มากินด้วยกันไหมคะ อร่อยอร่อยนะจ๊ะ อย่าลืมนะคะ ช่วย Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ สะใภ้ม้งไทยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Ua tsaug txhua leej txhua tus mej lug paab tshab nqaa kuv thiab nam lug subscribe rua kuv na. Ua tsaug ntau, sib ntsib dlua.